คุณ
จะไปนอนแล้วเนี่ย
ขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยเหลือฉันเอาไว้ หากแม้ว่าไม่ได้คุณช่วยฉันต้องแย่แน่ๆเลย
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
ได้ถึง สุดท้ายที่กรุงเทพก็ยังดี
ไอ้ ผมสงสัยมากเลย อันนี้เงินพระป่าเหรอ
ได้
ใช่จ้ะ
โอ้
ที่วัดเนี่ยก็จัดงานประจำปีแล้วก็มี
ไม่ได้สักสิบเปอร์เซ็นต์ไหม
หาอยู่ไหนลูก
รำวงด้วยแต่ระหว่างที่มีรำวงเนี่ย
หลายพันเลย
หาอยู่ไหน
ไอ้ผู้ชายทั้งสามคนเอามาไล่ฉุดฉันมา
ด้วยความเป็นห่วงลูกสาวครับ
ตายแล้ว
สองผัวเมียจึงได้วิ่งตามมาครับ
ใครมา
ลูกแม่
เดี๋ยวมานี่มานี่
คุณแม่ ตายแล้ว
หนึ่งเปอร์เซ็นต์สุดท้าย มา
โจรใช่ไหมนะลูก
มาแล้ว
คุณ
ไปจับตัวเลย
แม่
เดี๋ยวคุณแม่กำลังเข้าใจผิดแล้วนะคะผู้ชายคน
ลืมไงเนี่ยว่าต้องออกเนี่ย
โอ้ถอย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 
นี้เขาเป็นคนดีเขามาช่วยเหลือลูกเอาไว้ค่ะ
ลืมไงเนี่ย วิ่งมาทีหลัง
อย่าวิ่งวิ่งอย่าเมื่อกี้ใหม่ที่ชอบ
ไปเล่นหลายงานลืมดาบซะแล้วกู
เดี๋ยวก่อนผมไม่เป็นคนดี
นี่ ไอเนี่ยเป็นใครเนี่ย
เป็นคนดีเป็นคนดีค่ะ
คนดี
เป็นคนดีหมายความว่ายังไง
มาช่วยลูกเราเอาไว้ไงคะคุณพี่
อ่ะผมเห็นใครไม่รู้ว่าฉุดผู้หญิงมาแล้วก็เงินพระป่าด้วยผมช่วยเอาไว้
อ๋อเองเป็นคนช่วย
ครับ
ช่วยเหลือลูกสาวข้าเอาไว้ พร้อมด้วยเงินพระป่าเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับผมใช่ครับ
อ๋อเป็นคนดี
เพราะฉะนั้นคุณพ่อก็วางมีดได้แล้วนะคะ
โอ้พี่เข้าใจผิด วางมีดก่อนแล้วค่อยคุยกันก็แล้วกันนะ
ครับวางไปเลยอ่ะ
เออ ข้าตกลงวางมีดแล้ว เพราะฉะนั้นปล่อยตัวลูกสาวเข้ามาได้แล้ว
เออ ปล่อยปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ไม่ต้องกลัวแล้วนะ
แต่กูว่ามึงแน่เลยที่เป็นคน
แต่พอหยิบดาบได้ผมหยิบหลายรอบจังไม่เป็นคนดี
เป็นคนดีจริงๆเหรอเนี่ย
จริงๆครับ ไม่ใช่คนไม่ดี
ปลอดภัยใช่ไหมลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลอดภัยค่ะคุณแม่
เป็นคนดีแน่ๆนะ ขอบใจมาก เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเองนั่งลงก่อน
ฮะ
นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนั่งคุย
แม่ห่วงแทบแย่
เอาอะไรเอส
กันก่อน
เลยรู้ไหม
มาแก้กลัวแล้วก็มากอดปลายปะ
เออผมนั่งแล้วกัน
เออ
ไม่รับ
เอาแล้วบอกนั่งก่อน
ซะแล้ว
ทำไมอ่ะ
ท่านนั่งซะก่อนแล้วผมจะนั่งไงอ่ะ
แค่นี้ก็เล่นนะ
ดอก
เอาไงให้ผมนั่ง
เอานั่งเองนั่งเลยเองนั่งเลย
ให้ผมนั่งที่หลังก่อน
เออ นั่งทีหลังข้านั่นแหละ
แหมอยากจะขึ้น
อะไรของมึงเนี่ย
อยากจะขึ้นไปเกรงใจ
เออ
คนตลกด้วย เออสวัสดีครับ ผมไม่รู้ว่า เออท่านทั้งสองคนเนี่ย
ไหว้พระเธอะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนอีกมุก
คนดูรู้เลย
ละ
รู้อะไรกูไม่ได้เล่นนะเนี่ย
พุทโธธรรมโมสังโฆ
เองนี่เป็นคนดีจริงๆซะด้วย ช่วยเหลือลูกสาวข้าเอาไว้ รวมถึงเงินพระป่านี้ด้วย
ครับ
บุญกุศลในต้องต้องติดตัวเองไปแน่นอน
ครับผม
เอางี้
พี่คะ เรื่องร้ายๆก็ผ่านไปแล้ว ลูกสาวเราก็ปลอดภัยเงินก็อยู่ครบ แต่ที่แน่ ๆค่ะ บ้านเราอ่ะ คนขับรถประจำตัวลูกสาว ลาออกไปเมื่อวานนี้เองค่ะ
เออ นั่นน่ะสิ พอดีว่าคนงานบ้านข้าน่ะขาดไปคนหนึ่งว่าแต่เองเนี่ยการแต่งเนื้อแต่งตัวนี่ไม่ใช่คนแถวนี้ใช่หรือเปล่า
โอ้ใช่ครับ ผมเป็นคนหมู่บ้านอื่น แต่ว่าบ้านผมน่ะมันเกิดเรื่อง ผมเลยออกมาหางานทำยังไม่มีงานการทำเลย
แล้ว เกิดเรื่องอีกแล้วเหรอ
ครับผม
โอ้น่าสงสารจริงๆ
ไม่น่ามาเจอเลย
ขับรถเป็นไหมล่ะ
ขับเก่งมากครับ
ขับรถเป็นด้วยคุณพี่น่าสนใจ
ไม่มีงานทำใช่ไหม
ครับผม
ถ้าหากว่าข้าเนี่ยจะรับเองเขามาอยู่ในบ้านข้าเพื่อทำงาน ขับรถขับลาอะไรอย่างนี้ จะตกลงหรือเปล่า
ตกลงครับผมขับได้สบายเลย
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เออทำไมมีธุระอะไรติดขัดแล้วก็เริ่มงานกันวันนี้เลย
โอ้เดี๋ยวก่อนครับท่านเศรษฐี ถ้าจะวันนี้เนี่ยผมเห็นทีแล้วมันจะคงจะลำบาก เพราะว่าผมน่ะมาแต่ตัว เสื้อผ้าผมก็ไม่มี
ไม่ใช่ปัญหาเลย ถ้าเสื้อผ้าไม่มี เดี๋ยวเอาที่ลูกสาวข้า
ที่หลับที่นอนก็ไม่มี
เดี๋ยวเอาที่ลูกสาวข้า
จ้ะ
เอาเมียก็ไม่มี
เอาที่แม่ลูก
เดี๋ยว นี่ก็รีบคว้าเลย อะไรเนี่ยฮะ
โทษค่ะขอโทษไม่ได้คิดเป็นอื่น
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ค่ะคุณพี่
เนี่ยตกลงว่าเองเนี่ยจะทำงานบ้านข้าหรือเปล่า
ผมทำงานผมอยากทำอยู่กับท่าน ผมสนุกผมชอบกลางค่ำกลางคืนท่านเรียกผมได้เดี๋ยวผมขับถึงถึงที่เลย
อยากอยู่กับข้าใช่ไหมถ้าอย่างนั้นแล้วก็รับเองเอาไว้ทำงานกันแล้วกัน
ครับผม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวคุยกับลูกสาวข้าเดี๋ยวข้าจะรีบไปวัดก่อนนะ
ได้ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวจะรีบไปวัดแล้ว ไป ไป
ไม่ต้องห่วงนะคะคุณแม่
ไม่เล่นก็ไม่เล่น
เออ
เดี๋ยวฝากลูกสาวด้วย
ผมสัญญาเดี๋ยวผมจะสอนให้ขับรถ
อ่า
ไม่ถึงห้าเดือน
ขับเป็น
ท้อง
แล้วพูดแบบนี้พ่อจะไว้ใจไหมเนี่ย
ก็บอกให้เขารู้ไปเลยว่าพี่มีจุดประสงค์อะไร
นี่ พูดอะไรก็ไม่รู้ เมื่อกี้
พี่เปิดเผยไง
คุณบอกว่าชื่ออะไรนะคะ
ชื่อคงคาครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
แล้วคุณล่ะชื่ออะไร
ฉันเองอะมีชื่อว่าเจ้าขา
ผมน่าเห็นหน้าคุณครั้งแรก ผมก็ชอบคุณแล้ว ผมอยากเป็นแฟนกับคุณน่ะ
จะเป็นได้ยังไง คุณเนี่ยมีเจ้าของหัวใจหรือเปล่าล่ะ
ไม่มีโสด เคยมีเคยมีโสดตอนนี้โสด
แน่ใจ จะเชื่อได้หรือ
ชมการแสดงกัน
เชื่อเหอะ
เปล่าก็ไม่รู้
ไปเรื่อยครับพี่น้อง
เชื่อเหอะ
พี่รู้ไหม